สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างใหญ่เลยในวงการเทคโนโลยีกับพลังงาน คือเรื่องที่ Google เขาตัดสินใจทุ่มลงทุนครั้งสำคัญเลยนะครับ กับพลังงานฟิวชัน
อืม ใช่ค่ะ
ผ่านดีลกับบริษัท Commonwealth Fusion Systems หรือ ซี เอฟ เอส
ค่ะ
ที่น่าสนใจมาก ๆ คือฟิวชันเนี่ยหลายคนมองว่า โห มันยังอีกไกลเลยนะ อาจจะแบบหลายสิบปี การที่ Google เขาโดดเข้ามาตอนนี้เนี่ย มันเป็นการมองการไกลหรือว่าเอ่อเป็นการเสี่ยงครั้งใหญ่กันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่ข่าวลงทุนธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่มันเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่สำคัญมาก ๆ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็จะพาไปดูรายละเอียดข้อตกลงนี้กันค่ะ แล้วก็เอ่อทำความเข้าใจว่าฟิวชันมันคืออะไร ต่างจากนิวเคลียร์แบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคยยังไง แล้วทำไมบริษัทใหญ่อย่าง Google ถึงเข้ามาตอนนี้
ครับ เริ่มที่ตัวดีลก่อนเลย Google เขาเซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าจาก ซี เอฟ เอส ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปริมาณตั้ง สองร้อย เมกะวัตต์จากโรงไฟฟ้า เอ อาร์ ซี ที่เวอร์จิเนีย
อืมกำลังผลิตรวมโรงนั้น สี่ร้อย เมกะวัตต์ค่ะ
โห ครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วนี่ไม่ใช่แค่สัญญาซื้อขายทั่วไปด้วย แต่มันเป็นเขาเรียกว่า พี พี เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Power Purchase Agreement
สัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวโดยตรงฉบับแรกของโลกเลยนะสำหรับไฟจากฟิวชั่น
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ มันเหมือนกันส่งสัญญาณดัง ๆ ไปเลยว่า เฮ้ย ภาคเอกชนรายใหญ่จริง ๆ จัง ๆ แล้วนะก็ฟิวชั่น
แล้วเขาไม่ได้แค่ซื้อไฟอย่างเดียว แต่ยังเอ่อเพิ่มทุนให้ ซี เอฟ เอส ด้วย
ใช่ค่ะ คือ Google เคยร่วมลงทุนในรอบใหญ่ไปแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด รอบนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีก แต่เขาไม่ได้บอกมูลค่าค่ะ แต่ก็ชัดเจนว่าเขาเชื่อมั่นใน ซี เอฟ เอส มาก ๆ ผู้บริหาร Google เองก็ยอมรับนะว่า มันยังท้าทาย แต่เขาบอกว่าเหมือนอยากจะเร่งให้อนาคตมันมาถึงเร็วขึ้น แล้วก็แสดงให้ตลาดเห็นว่า เออ มันมีความต้องการพลังงานแบบนี้จริง ๆ นะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แต่ทีนี้หลายคนอาจจะยังเอ่องงๆนิดหน่อยว่าไอ้ฟิวชันเนี่ย มันต่างกับฟิชชันหรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เราเคยได้ยินกันมาอย่างไงบ้างครับ
คือการแยกอะตอมหนัก อย่างเช่นยูเรเนียมให้มันแตกตัวออกมา แล้วก็ปล่อยพลังงาน
อ๋อ ครับ
ส่วนฟิวชันเนี่ย คือตรงกันข้ามเลยค่ะ คือการรวมเอานิวเคลียสของอะตอมที่มันเบามาก ๆ อย่างดิวเทเรียมกับทริเทียม ซึ่งเป็นไอโซโทปไฮโดรเจน มารวมกัน ภายใต้อุณหภูมิกับความดันที่มันสูงมากๆมากๆมากๆแบบมหาศาลเลยค่ะ
เหมือนในดวงอาทิตย์เลย
ใช่ค่ะ เหมือนจำลองสิ่งที่เกิดในแกนกลางดวงอาทิตย์เลย พลังงานที่ออกมามันเลยมหาศาลกว่ามาก ๆ
โห ฟังดูเอ่ออลังการมากเลยครับ แล้วข้อดีอื่นๆล่ะครับ ที่ทำให้มันน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับพลังงานที่เราใช้อยู่
ข้อดีหลักๆ ที่ทาง ไอ เอ อี เอ หรือทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเขาเน้นย้ำนะคะ หนึ่งเลยคือมันสะอาด มาก ๆ ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลยค่ะ ซี โอ ทู เป็นศูนย์
โหจริงอะครับ ไม่ปล่อยเลย
ไม่ปล่อยเลยค่ะ สอง คือมันปลอดภัยกว่าเยอะมาก ๆ เพราะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าเกิดระบบมันล่มหรือมีปัญหา พลาสมามันจะเย็นลงแล้วก็ดับไปเองเลย ไม่มีการหลอมละลายหรือ meltdown
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันนี้ต่างจากฟิชชั่นชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ สาม คือกากกัมมันตรังสีเนี่ยมีน้อยกว่าฟิชชันมาก ๆ แล้วก็สลายตัวเร็วกว่าเยอะด้วยค่ะ และ สี่ เชื้อเพลิงหาง่ายสุดๆ ดิวเทเรียมมีในน้ำทะเลแทบไม่จำกัดเลย ส่วนไทเทเนียมก็ผลิตจากลิเธียมได้
โอ้โห ฟังดูดีมาก ๆ เลย
พลังงานที่ได้ก็เทียบต่อน้ำหนักเชื้อเพลิงนะคะ มากกว่าฟิชชันประมาณ สี่ เท่า แล้วก็มากกว่าพวกเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยเป็นล้านเท่าเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ แต่ไอการควบคุมสภาวะสุดขั้วแบบในดวงอาทิตย์เนี่ยแหละคือความท้าทายใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือโจทย์ที่นักวิทยาศาสตร์พยายามแก้กันมานานหลายสิบปี
แล้วตอนนี้ความคืบหน้าเราไปถึงไหนแล้วครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีข่าวใหญ่เมื่อไม่นานมานี้
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยคือปี สองพันยี่สิบสอง ที่ห้องปฏิบัติการแห่งชาติ Lawrence Livermore หรือ แอล แอล เอ็น แอล ในอเมริกา เขาทำสิ่งที่เรียกว่า ignition ได้สำเร็จครั้งแรก
Ignition มันคืออะไรล่ะครับ
Ignition ในทางฟิวชันเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเอ่อจุดปฏิกิริยาให้มันติดได้เองสำเร็จนะคะ คือพลังงานที่ได้ออกมาจากปฏิกิริยาฟิวชันมันมากกว่าพลังงานเลเซอร์ที่ยิงเข้าไปเพื่อเริ่มปฏิกิริยา
อ๋อ อ๋อ ได้พลังงานสุทธิออกมาเป็นบวกครั้งแรก
ใช่ค่ะ แม้จะแค่ช่วงสั้นๆ มาก ๆ แต่มันเป็นการพิสูจน์ครั้งสำคัญเลยว่า หลักการทางฟิสิกส์เนี่ยมันเป็นไปได้จริงแล้ว ไม่ใช่แค่ทฤษฎีบนกระดาษ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนจุดไฟติดแล้วจริง ๆ แล้วทาง ซี เอฟ เอส ที่ Google ไปจับมือด้วยล่ะครับ เขามีแผนจะต่อยอดเรื่องนี้ยังไง
ซี เอฟ เอส เขากำลังสร้างเครื่องทดลองชื่อ Spark อยู่ค่ะ เขาใช้เทคโนโลยีแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดแบบใหม่ที่เป็นแบบอุณหภูมิสูงกำลังสูงมาก ๆ ตั้งเป้าว่าจะใช้เครื่อง Spark เนี่ยทำให้เกิด Ignition แบบที่ แอล แอล เอ็น แอล ทำได้ แต่เป็นในระบบของเขาเองภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด
อีกไม่กี่ปีเองนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้า SPARC สำเร็จตามแผน เขาก็จะขยายผลไปสร้างโรงไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จริง ๆ ชื่อ ARC ขนาด สี่ร้อย เมกะวัตต์ที่เวอร์จิเนีย ซึ่งก็คือโรงที่ Google ไปเซ็นสัญญาซื้อไฟนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เป็น step ต่อไปเลย
ค่ะ แล้วก็มีเทคโนโลยีอื่น ๆ มาช่วยเร่งด้วยนะคะ อย่างพวก เอ ไอ ที่มาช่วยวิเคราะห์พลาสมา หรือการพิมพ์สามมิติที่ช่วยสร้างชิ้นส่วนซับซ้อนๆได้เร็วขึ้น
ฟังดูแล้ว Google ไม่ใช่เจ้าเดียวที่มองเห็นโอกาสนี้ใช่ไหมครับ มีบริษัทเทคอื่น ๆ อีกไหม
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ Google จริง ๆ แล้ว Microsoft เขาก็ไปทำข้อตกลงคล้าย ๆ กัน ซื้อไฟฟ้า ห้าสิบ เมกะวัตต์จากบริษัทชื่อ Helion Energy ซึ่ง Helion นี่ก็ได้ทุนจาก Sam Altman ที่เป็น ซี อี โอ ของ OpenAI ด้วยนะคะ
เอาจริงเหรอครับ โลกเทคโนโลยีมาทางนี้กันหมดเลย
ใช่ค่ะ Microsoft ตั้งเป้าจะได้ไฟจาก Helion ภายในปี ยี่สิบแปด ซึ่งเอ่อถือว่าเร็วมาก ๆ เลยสำหรับวงการฟิวชั่น ส่วน Google เองนอกจาก ซี เอฟ เอส ก็ยังไปลงทุนในอีกบริษัทชื่อ ที เอ อี Technologies ด้วยนะคะ แถมยังใช้ เอ ไอ ของ Google เองไปช่วย ที เอ อี ปรับปรุงการทดลองฟิวชั่นให้เร็วขึ้นด้วย
โอ้โห แสดงว่ายักษ์ใหญ่เทคเขามองตรงกันเลยว่าฟิวชั่นเนี่ย คืออนาคตที่ต้องรีบเข้าไปจับจอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ก็น่าคิดนะครับทำไมทำไมต้องรีบกันขนาดนี้ ทั้งๆที่กว่าโรงไฟฟ้าฟิวชั่นจริง ๆ จะใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ อาจจะเอ่ออีก สิบห้า ปี สามสิบ ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้
เป็นคำถามที่ดีค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยที่ Google เน้นย้ำคือ แนวโน้มความต้องการพลังงานที่มันกำลังจะพุ่งสูงขึ้นแบบมหาศาลเลย โดยเฉพาะจากโลก เอ ไอ แล้วก็ศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ที่มันต้องการพลังงานเยอะมากๆ แล้วก็ต้องการแบบสะอาดเสถียรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
อ๋อ เข้าใจได้เลยครับ เอ ไอ นี่กินไฟมหาศาลจริง
ใช่ค่ะ Google เขามีสัญญาพลังงานสะอาดอื่น ๆ อยู่แล้ว เยอะมากนะคะ เป็นร้อย ๆ ฉบับ รวม ๆ กันก็เยอะมาก ๆ แต่เขาก็มองไปข้างหน้า ว่าแค่นี้อาจจะไม่พอ ต้องลงทุนในนวัตกรรมพลังงานขั้นต่อไปอย่างฟิวชั่นนี่แหละ เพื่อรองรับความต้องการในอนาคต และมันก็สอดคล้องกับเป้าหมายเรื่องลดคาร์บอน เรื่องสิ่งแวดล้อมของเขาด้วย
เพราะถ้าทำสำเร็จนี่คือ โอ้โห พลังงานสะอาดแบบแทบไม่มีข้อเสียเลย วันนี้ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Google ในพลังงานฟิวชั่น ผ่านดีลกับ ซี เอฟ เอส เนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นครั้งสำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็เป็นการวางรากฐานเพื่ออนาคตพลังงานของตัวเองด้วย
อืม ใช่ค่ะ
โดยมีแรงขับเคลื่อนหลักๆ มาจากความต้องการพลังงานมหาศาลในยุค เอ ไอ นี่เอง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะยังดูอีกยาวไกล แต่การแข่งขันที่เข้มข้น แล้วก็มีเม็ดเงินจากบริษัทเทคใหญ่ ๆ เข้ามาเนี่ย ก็อาจจะเร่งให้ฝันนี้เป็นจริงเร็วขึ้นได้เนาะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีมุมที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะ คือถึงแม้เราอาจจะต้องรออีกหลายปีกว่าจะมีไฟฟ้าจริง ๆ จากฟิวชั่นมาให้เราใช้กันเนี่ย แต่ไอการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ ทางวิศวกรรมที่มันเข้มข้นสุด ๆ ตอนเนี้ย มันกำลังผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ ๆ ในด้านอื่น ๆ ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุศาสตร์ใหม่ที่ทนความร้อนสูง ทนรังสีได้ดีขึ้น หรืออัลกอริทึม เอ ไอ ที่ซับซ้อนมาก ๆสำหรับควบคุมพลาสมา หรือเทคนิคการคำนวณขั้นสูงต่าง
อ๋อ จริงด้วยครับ
ๆ นวัตกรรมพวกนี้ล่ะค่ะ ที่มันอาจจะสร้างประโยชน์ให้เราได้เห็นกันจริง ๆ ก่อนที่เตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นเครื่องแรก จะเริ่มจ่ายไฟเข้าระบบด้วยซ้ำไปค่ะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้